ค่ะ สวัสดีนะคะ วันนี้มาอธิบายเกี่ยวกับการปลูกหมากนะคะ ระยะการปลูกหมากนะคะ คือระยะ2คูณ2เมตรนะคะ สามารถปลูกหมากได้ 400 ต้นนะคะ แล้วก็ระยะ2คูณ3เมตร ปลูกหมากได้ 260 ต้นนะคะ ค่ะ ก็ก่อนจะปลูกนะคะ ขุดหลุมให้ลึกประมาณ 30 เซนนะคะ หลังจากการปลูกนะคะ เราก็มาให้ปุ๋ยนะคะ 46.00 นะคะ แล้วจากนั้นนะคะ เราก็ให้ปุ๋ยนะคะ สูตรเสมอนะคะ เป็นสูตร 16 16 16 นะคะ พอหมากได้สัก 3 ปีนะคะ เราก็มาใส่สูตร 9 24 24 นะคะ พอหมากออกลูกติดจั่น เราก็มาใส่สูตร 13 13 21 นะคะ ค่ะ ก็หมากนะคะ ปลูก 4 ปีนะคะ ก็ให้ผลผลิตแล้วนะคะ การดูแลก็ไม่ยุ่งยากค่ะ ปลูกครั้งเดียวนะคะ สามารถเก็บผลได้ระยะยาวนะคะ ส่วนตลาดนะคะ พูดถึงการขายหมากนะคะ เราสามารถขายได้ทั้งหมากอ่อนและก็หมากแห้งนะคะ ค่ะ ก็ขอบคุณที่ติดตามนะคะ ค่ะ สวัสดีค่ะ